สี่เกมแรกสี่
อุ้ยเฮ้ย
แล้วซีมันพูดทำไมอะเกมแรกเกมแรก
อ้าวแล้วเป็นไง
อันนี้เขาเกมตลอด
โอ้มือสมัครเล่นพวกมืออาชีพ
ดีหรอกไม่เคยหลอกหรอกมึงเข้าข้างกันตลอดแหละ
อันนี้เขาไม่เสียตังค์ไงเราเสียทั้งบ้านทั้งรถ
หน้าตากูไม่ดีไง
ก็โดนเขาหลอกไง
ไม่ได้หลอกกูเต็มใจให้เพราะกูรัก มีอะไรไปมีอะไรบ้าง
พูดเองเรื่องกูรัก
เต็มปากเต็ม
มึงเป็นใครอ๋อ เหมือนคางคกกินแมลง
ยากอะ
อะไร
ต้องทำไงต้องต่ำๆอ่ะ
ต้องเอายังไงอ่ะ กินเข้ามาเลย ได้ตั้งแต่สอบเลย
ใส่กูหน่อยใส่กูหน่อย
ใส่กับในกระพุ้งแก้มเลยค่ะเต็มเลยสองเลย
สกปรกโสโครกเล่นเล่น ฟิสิกส์เคมีมึงไม่รู้เรื่องอะไรมึง ไม่ให้เด็กเด็ก
พอมีหลานแล้วรู้เลย
ใช่
ใส่ดี
มึงไม่รู้จักคำว่าคลีนไอ้เนี่ย ใจดีใจดีดิอย่าเล่นอย่าเล่นดิอย่าตลกดิทางบ้านท้องแตกตาย
ก็นิ้วเถอะคนเรา
อย่าเล่นอย่าเล่นดิ
มันธรรมชาตินิ้วอยู่แล้วคนเราเวลาใส่แล้วนิ้วก็ต้องพลาดอย่างนี้
มึงขึ้นมาขึ้นดีไม่ดีดีไม่ดี
ผมจะหนีบได้ไงธรรมชาติเนี่ยมาไปแล้วเนี่ย
มึงเอาหาอยู่ล่ำไปมึงอะ
เอา
มึงอย่าเล่นพอแล้วพอแล้วพอแล้วหนุ่มพอแล้วจกปกมากเลย มึงจับมาอะไรก็ไม่รู้แล้วกูยังไม่รู้กลิ่นมันเหมือนเหนียวเหนียวกูเอามาผมไม่รู้เลย
เอาหน้ามาเอาเลย
พร้อมนะครั้งที่สองนะครับ เริ่ม เฮ้ย มาแล้วใกล้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ก็หลุดแล้วมันไม่เป่าทำไมอ่ะมันฟาวแล้ว
มันเป็นข้าว
อะไรเริ่ม
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
เอาเมื่อกี้ไม่นับเหรอแรก